สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงเรื่องเล่าจากพระคัมภีร์นะคะ เด็กๆรู้จักอีกาไหมคะ อีกาหรือว่ากาเนี่ยเป็นนกตัวสีดำนะคะ ร้องก้าก้า ก็เลยชื่อกาค่ะ เรื่องจากพระคัมภีร์ที่จะเล่าให้ฟังชื่อจงดูอีกาค่ะ เป็นคำพูดของพระเยซูที่บอกกับสาวก แล้วก็บอกกับเราที่อ่านพระคัมภีร์ในปัจจุบันด้วยนะคะว่าจงดูอีกา เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย กาก็ไม่ได้เป็นสัตว์ที่สวยงามอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ อย่างที่บอกค่ะมันเป็นนกตัวสีดำขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปด้วย ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนน่าสนใจอะไรขนาดนั้น เสียงร้องก็ไม่ได้เพราะเสนาะหูสักเท่าไหร่ สีก็เป็นสีดำสนิทสีเดียวเลยนะคะ ทั้งตัว และยังเป็นนกที่หาดูได้ทั่วไปด้วย เรียกว่าจริงๆก็เป็นนกบ้านๆตัวหนึ่งธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรมากมาย แต่ว่าพระเยซูเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าให้ดูเฉยๆนะคะ แต่ว่าบอกว่าจงพิจารณาดูอีกาค่ะ อีกาเป็นนกที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ ในต่างประเทศเนี่ยเราพบว่ามีการเลี้ยงเหมือนกันนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ แสดงว่าอีกาส่วนมากทั่วโลกนี้ก็น่าจะสามารถหาอะไรกินเองได้ตามธรรมชาตินะคะ น่าจะนานมาเป็นพันๆปีแล้วล่ะ พระเยซูบอกกับผู้ฟังของพระองค์ว่าอีกามันไม่ได้หว่าน ไม่ได้เกี่ยว และไม่ได้มียุ้งหรือฉาง แต่พระเจ้ายังทรงเลี้ยงมันไว้ พวกท่านประเสริฐกว่านกมากทีเดียว พระเจ้าทรงเลี้ยงอีกาทุกตัวหลายล้านตัวมานานนับพันพันปีแล้วนะคะ และจริงๆก็ยังมีนกในธรรมชาติอีกมากมายหลายชนิดเลยค่ะบนโลก ทั้งเล็กแล้วก็ใหญ่นะคะ ที่พระเจ้าทรงเลี้ยงมันไว้ พระเยซูทรงกำลังบอกถึงความรักนะคะ แล้วก็ความห่วงใยที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา เมื่อเรามองดูอีกานะคะ หรือว่านกตัวอื่นๆเลยเนี่ยบนท้องฟ้า หรือว่าบรรดาสัตว์ป่าต่างๆค่ะที่อยู่ตามธรรมชาติ ไม่มีสัตว์ตัวไหนเลยนะที่ต้องมานั่งทอผ้า ต้องมาหาเสื้อผ้าใส่ นกและสัตว์เหล่านั้นไม่ต้องมานั่งเพาะปลูกหรือทำงานหนัก แต่มันก็มีอาหารกินใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเราแทบไม่เคยเห็นนกหรือว่าสัตว์ในธรรมชาติอดตายเลยนะ แต่ว่าเรากลับได้เห็นสัตว์ที่เลี้ยงถูกเลี้ยงโดยมนุษย์เนี่ยแหละ ที่ถูกทอดทิ้งให้อดตาย เราอาจจะเคยเห็นข่าวการอพยพภัยแล้งของสัตว์ป่านะคะ แต่ว่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าภัยแล้งเนี่ยแหละ ที่ทำให้คนในบางประเทศนะคะ ต้องอดอยากอย่างมากเลยนะ พี่บิวเคยเห็นคลิปวิดีโอด้วย แล้วก็เคยเห็นภาพด้วยค่ะ ตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ โห น่าสงสารมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่อีกากันดีกว่านะคะ พระเยซูทรงบอกให้ดูอีกานะ เพื่อเตือนให้เราระลึกว่าเราเนี่ยเป็นคนอ่อนแอ แล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้ แต่ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่แล้วก็ทรงรักเราค่ะ พระองค์จะทรงสามารถช่วยเราได้ แล้วก็พระองค์จะทรงเลี้ยงดูเราอย่างดีมากๆเลยนะคะ ยิ่งกว่าที่ทรงเลี้ยงดูแลนกแล้วก็อีกาอีกค่ะ เพราะว่าสำหรับพระเจ้านะ เรามีค่ามากจนถึงกับยอมสละชีวิตของพระองค์เพื่อเราเลยแหละ พระเยซูทรงบอกอีกนะคะว่าไม่ต้องกระวนกระวายใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ เพราะว่าพระเจ้าทรงจัดการให้เราเองค่ะ หน้าที่ของเรานะคะก็คือแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ พระองค์ทรงพูดว่าฝูงแกะเล็กน้อยเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะว่าพระบิดาของพวกท่านชอบพระทัย จะประทานแผ่นดินนั้นให้แก่ท่าน ความจริงพี่วิวไม่ได้บอกนะคะว่าเราควรอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไร ไม่รับผิดชอบหน้าที่การเรียนหรือการงานของเรานะคะ เพราะว่ากว่าลูกนกจะบินได้เนี่ยมันก็ต้องฝึกบินใช่ไหม เมื่อบินได้แล้วเนี่ยมันก็ต้องออกไปหาอาหารเนาะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็มอบหน้าที่บางอย่างให้กับเราด้วยเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญก็คือพระเจ้าพร้อมที่จะดูแลแล้วก็คอยช่วยเหลือเราเสมอนะ และถ้าวันนี้เด็กๆกำลังเครียดนะคะกำลังกังวลกับการเรียนการสอบ ทะเลาะกับเพื่อนหรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ พี่พิวแนะนำให้ลองหันไปมองนกดูสักตัวค่ะ จงดูอีกา หรือนกตัวนั้นนะคะ แล้วก็ลองระลึกถึงความรักของพระเจ้านะคะ การใส่ใจที่พระเจ้าทรงมีให้กับนก และย้อนกลับมาดูที่ตัวเรานะคะ นกตัวเล็กจะตายพระเจ้ายังทรงรักเลย ยังทรงใส่ใจเลย และเราตัวใหญ่กว่าจะขนาดไหนใช่ไหมคะ อยากให้น้องๆลองมอบเรื่องที่กังวลใจเหล่านั้นไว้กับพระเจ้าผ่านทางการอธิษฐานนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความรักที่พระองค์ทรงมีให้กับเราทุกคนนะคะ